เชื่อว่าน้องๆ คงเคยสงสัยว่าอะตอมจริงๆ แล้วหน้าตาเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันว่านักวิทยาศาสตร์ในอดีตได้ทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับอะตอมอย่างไรบ้าง เมื่อ 2,500 ปีที่แล้ว เดโมคริตุสนักปรัชญาชาวกรีก ได้ให้คำนิยามของอะตอมเอาไว้ว่า เป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดของสสาร เดโมคริตุสไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับอะตอม ทั้งหมดเกิดจากการคาดเดาล้วนๆว่า ถ้าเราสามารถแบ่งสสารให้เล็กลงไปเรื่อยๆ ในที่สุดเราจะต้องพบอนุภาคที่เล็กที่สุดของมัน นั่นคืออะตอม 2,000 ปีต่อมา จอห์น ดอลตันได้เสนอแบบจำลองอะตอมของตัวเอง แบบจำลองอะตอมนี้ไม่มีอะไรเลย ลักษณะเป็นทรงกลมตัน 1 ก้อนอย่างที่เห็น แต่แบบจำลองอะตอมนี้กลับมีความสำคัญ เพราะดอลตันได้ให้คุณสมบัติของอะตอมเอาไว้ 3 ข้อ 1. อะตอมเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดของสสาร ไม่สามารถแบ่งแยกหรือทำลายได้ 2. อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะต้องมีมวลเท่ากัน และคุณสมบัติเหมือนกัน 3. ปฏิกิริยาเคมีแค่เปลี่ยนการจัดเรียงตัวของอะตอม ที่ดอลตันพูดมาทั้งหมด ดอลตันพูดถูกแค่ข้อ 3 เท่านั้น ส่วนข้อ 1 นั้นผิด เพราะว่าภายในอะตอมจริงๆ แล้วยังมีอิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอน ซึ่งเล็กกว่าอะตอมลงไปอีก ข้อ 2 ก็ผิด เพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าธาตุชนิดเดียวกันอาจไม่จำเป็นต้องมีมวลเท่ากัน ซึ่งคุณสมบัตินี้เราเรียกว่าไอโซโทป การค้นพบของดอลตันมีส่วนช่วยให้เรารู้ว่าอะตอมมีหน้าตาประมาณไหน แต่นับว่ายังห่างไกลจากความเป็นจริงของอะตอมอยู่มาก ความสำเร็จเกิดขึ้นอีกครั้งในปี 1870 ที่ได้มีการคิดค้นหลอดรังสีแคโทดขึ้นมา หลอดรังสีแคโทดก็คือหลอดแก้วที่มีขั้วบวกและขั้วลบอยู่ที่ปลายทั้งสองข้าง พอใส่แก๊สเข้าไปและผ่านกระแสไฟฟ้าก็จะเกิดรังสีขึ้นมา โดยรังสีนี้วิ่งจากแคโทดไปแอโนด เขาเลยเรียกรังสีนี้ว่ารังสีแคโทด หลอดรังสีนี้มีความสำคัญมาก เพราะเป็นครั้งแรกที่พบว่าอะตอมสามารถปล่อยอนุภาคที่มีประจุลบออกมาได้ ต่อมา J.J. ทอมสันได้เข้ามาวิเคราะห์การทำงานของรังสีแคโทด โดยใช้สนามไฟฟ้าและแม่เหล็กไฟฟ้าในการเบี่ยงเบนรังสี เขาพบว่าจริงๆ แล้วรังสีแคโทดไม่ใช่รังสีอย่างที่คิด แต่เป็นอนุภาคเล็กๆ ที่มีมวลน้อยกว่าไฮโดรเจนถึง 1,000 เท่า และเรียกอนุภาคนี้ว่าอิเล็กตรอน ทอมสันเชื่อว่าอะตอมเป็นกลางทางไฟฟ้า ดังนั้นถ้ามีประจุลบแล้ว มันก็ต้องมีประจุบวก แต่ประจุลบกับประจุบวก มันอยู่ตรงไหนในอะตอมกันแน่ ทอมสันได้เสนอแบบจำลองอะตอมแบบพลัมพุดดิ้งขนมน่ากินนี้ขึ้นมา จะเห็นว่าเนื้อของขนมเค้กจะเป็นประจุบวก กระจายตัวอยู่หลวมๆ อยู่นิ่งๆ ในขณะที่ประจุลบจะวิ่งไปวิ่งมาในอะตอมอย่างมั่วๆ มีอยู่หลายคนมากที่พยายามจะพิสูจน์แบบจำลองอะตอมของทอมสันว่าถูกหรือผิด หนึ่งในนั้นก็คือลูกศิษย์ของเขาเองรัธเทอร์ฟอร์ด รัธเทอฟอร์ดได้ดีไซน์การทดลองขึ้นมา โดยยิงรังสีอัลฟาที่มีประจุบวก ไปที่แผ่นทองคำเปลว ซึ่งบางโคตรๆจากนั้นดูว่ารังสีนี้เคลื่อนที่อย่างไร ถ้าแบบจำลองอะตอมของทอมสันถูกจริง รังสีก็ควรจะเคลื่อนทะลุไปแบบชิวๆ ซึ่งรังสีส่วนใหญ่ก็ทำแบบนั้น แต่ที่ประหลาดคือมีรังสีบางอันเกิดการหักเห และสะท้อนกลับจากแผ่นทองเกือบจะเป็นมุมตรง คำอธิบายง่ายๆ ก็คือประจุบวกไม่ได้กระจายตัวบางๆ เป็นเนื้อเค้กแบบที่ทอมสันบอก แต่กลับถูกอัดแน่นอยู่ตรงกลางต่างหาก ก้อนประจุบวกตรงกลางตรงนั้นเรียกว่านิวเคลียส ส่วนที่กว่า 99%ของรังสีทะลุผ่านไปได้แบบชิวๆนั้นทำให้เราสรุปได้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของอะตอมนั้นเป็นช่องว่างนั่นเอง ถัดมาในปี 1911 นีล โบร์ได้ศึกษาสเปกตรัมของอะตอม โบร์ได้ใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์ โดยอาศัยพื้นฐานทฤษฎีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าของไอน์สไตน์และแม็กซ์พลังค์ทำให้เขาได้ออกแบบแบบจำลองอะตอมของตัวเองขึ้นมา ซึ่งคล้ายกับรัธเทอฟอร์ดมาก แต่อิเล็กตรอนนั้นมีการหมุนเป็นวงโคจรชั้นๆ คล้ายดาวเคราะห์ แบบจำลองอะตอมแบบนี้เองทำให้เราต้องเรียนเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนเป็นชั้นๆ จากพลังงานต่ำไปสูง แบบจำลองอะตอมของโบร์ได้รับการยอมรับอยู่นานมาก จนมีคนมาแย้งว่าจริงๆ แล้วอิเล็กตรอนไม่ได้เคลื่อนที่เป็นชั้นๆ แบบที่โบบอกเอาไว้เลย คนคนนั้นก็คือไฮเซนเบิร์กนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมัน ไฮเซนเบิร์กได้ใช้คณิตศาสตร์มาพิสูจน์ว่าเราไม่สามารถรู้ตำแหน่งและโมเมนตัมของอิเล็กตรอนได้พร้อมๆกัน ยิ่งถ้าเรารู้ตำแหน่งของอิเล็กตรอนมากแค่ไหน เรายิ่งรู้โมเมนตัมของมันน้อยลงเท่านั้น ไฮเซนเบิร์กจึงสรุปว่าอิเล็กตรอนไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในชั้นแบบเป๊ะๆแบบที่โบบอก ไม่งั้นเราก็คงบอกตำแหน่งและโมเมนตัมของอิเล็กตรอนได้แล้ว แต่เราบอกได้เพียงว่าอิเล็กตรอนน่าจะอยู่ตรงไหนมากหรือน้อยเท่านั้นเอง ตำแหน่งที่มีโอกาสพบอิเล็กตรอนอยู่มากในแต่ละชั้น ถูกเรียกรวมๆว่าออร์บิทัลซึ่งมีรูปร่างต่างกัน ใช่แล้วที่เราเรียนกันมาทั้งหมดนั่นแหละ SPDF เป็นผลพลอยได้ของแบบจำลองอะตอมนี้นั่นเอง เราเรียกแบบจำลองอะตอมที่อธิบายอิเล็กตรอนด้วยความน่าจะเป็นแบบนี้ว่า แบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก หลายๆ คนคงเคยเห็นภาพสีที่เข้มๆ แทนตำแหน่งที่มีโอกาสพบอิเล็กตรอนอยู่มาก ส่วนสีที่อ่อนกว่าจะแทนตำแหน่งที่มีโอกาสพบอิเล็กตรอนอยู่น้อยลงไปเรื่อยๆ ตามลำดับ และนั่นคือแบบจำลองอะตอมที่อัปเดตที่สุดในปัจจุบัน จนถึงตอนนี้แบบจำลองอะตอมก็ยังพัฒนาไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ใครจะรู้ว่าถ้าวันหนึ่งมีการค้นพบอะไรใหม่ๆ แบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกอาจโดนล้มล้าง เหมือนแบบจำลองอะตอมที่ผ่านมาก็เป็นได้